สวัสดีค่ะ ฟอนนะคะ อนัญญาสินส่งค่ะ จากหน่วยวิกตอเรียสอนจังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อฟอนนะคะต้องการอิสรภาพทางเวลาให้กับครอบครัวที่มากขึ้น และได้ตอบโจทย์และยังมั่นคง เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวันของฟอนนะคะ ฟอนจึงตัดสินใจเข้ามาทำงานร่วมงานกับบริษัท AIA ในตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านการเงินหรือเรียกว่า FA ค่ะ วันนี้นะคะฟอนรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ไม่ว่าโควิด -19 จะ มีสถานการณ์ที่รุนแรงแค่ไหน แต่ทางบริษัท AIA ก็ไม่เคยละทิ้งเราค่ะ ที่นี่นะคะเราเรียนผ่านคลาสออนไลน์ เป็นการเรียนที่สนุกมากๆ โดยผ่านโปรแกรม Microsoft Teams และโปรแกรม Zoom ค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้นะคะ การเรียนของเรานะคะจะมีโค้ชและอาจารย์ของเรานะคะ เข้ามาสอนเรื่องเทคนิคการขาย product แม้กระทั่งบุคลิกภาพ หรือการตอบข้อโต้แย้งที่ลูกค้าทำให้เราไม่สามารถปิดการขายได้ และยังมีหัวหน้าและทีมงานของเราในแต่ละหน่วยของเรานะคะ คอยโค้ชและคอยเป็นกำลังใจ คอยช่วยเหลือเราในทุกๆด้านเลยค่ะ ถือว่าเป็นองค์กรที่น่ารักและอยู่ด้วยมีความสุขมากๆเลยนะคะ อาจารย์นะคะจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็มีแรงจูงใจสร้างเสริมกำลังใจให้เรานะคะ ถึงแม้ช่วงนี้โควิด -19 ทุกท่านหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกกังวลใจ กลัวว่าจะขายยากใช่ไหมคะฝนบอกเลยว่าขายไม่ยากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นหน้ากันกับลูกค้านะคะ ทาง AIA ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและเป็นห่วงเป็นใยเรามากเลย จึงมีโปรแกรม Face to Face ขึ้นมาทำให้เราขายแล้วก็ขาย product ทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องวิ่งเอาเอกสารให้ลูกค้าเซ็นถึงที่บ้านเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนใส่ใจและพร้อมดูแลมีทีมงานคุณภาพดีๆ แบบนี้ เพื่อนๆทุกท่านคะ อย่าคิดนานเลยนะคะ รีบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราค่ะ FA นะคะ ฟอนและเพื่อนๆอีกหลายๆท่าน ก็ประสบความสำเร็จในการเข้ามาร่วมงานที่นี่นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าการได้ทำงานที่นี่นะคะทำให้เรารู้สึกสบายใจสนุกมีเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ ถึงแม้สถานการณ์จะแย่แค่ไหน เราก็ยังมีความสุขมีอิสรภาพทางเวลาแล้วก็การเงินนะคะรายได้ก็ตอบโจทย์ค่ะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเรานะคะ